ชยาสนังกตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์สุดท้าย สำหรับคืนนี้ ผมเชื่อว่าหลายคนคงมี เพราะพ่อปิยะครับ ยิ่งใหญ่มากแล้วสวยมาก ชัดเจนไหม ใหญ่มากสวยมากนะครับ ใหญ่มากสวยมาก ข้างหลังก็ เป็นรูป ทองคำ พ่อปิยะ ฉัตรซ้ายขวา ฉัตรทองนะครับข้างบนก็เป็น พระเกี้ยว ข้างล่างก็เป็นจปร แล้วก็ รูปองค์ท่านล้อมด้วยเพชรสีฟ้า ข้างล่างจปรล้อมด้วยเพชรสีแดง แต่ตัวเนื้อพระ เป็นว่านสบู่เลือด สีฟ้าครับ เนี่ยผมให้ดูข้างหลังก่อน พระใหญ่สวยมาก ผมใส่ไว้ในตู้หลายปีแล้วครับ เมื่อวานก็ไปเอ๊ะเรา ยังไม่ได้ เอาพระในตู้มาดูเลย ก็เลยไปเจอเข้า เพราะว่าพระ ประเภทนี้ยังพอมีอยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ ถึงลากกันไปถึงต้นเดือนหน้านะครับองค์สำคัญจะปรากฏขึ้นในเดือนตุลา นะเพราะว่า ในโลกนี้ท่านสร้างไว้สามองค์เท่านั้นก็เลยช้าหน่อย นะครับ อันนี้เป็นรูป พ่อปิยะผู้เจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าครับ เป็นทองคำ มีฉัตรทองคู่หนึ่งตั้งซ้ายฝาข้างบนเป็นพระเกี้ยว ข้างล่างเป็นจบลอล้อมเพชรสีแดง สำหรับรูปองค์ของท่านนั้นล้อมด้วยเพชรสีฟ้าครับ ตอนนี้มาดูข้างหน้า ครับทรงแหวกม่านนะครับ ข้างบนเป็นม่านนะครับสีแดงนะนะฮะเป็นม่านนะครับ แล้วก็ใหญ่มาก องค์ใหญ่ จึงสร้างพระได้สัดส่วนสวยงาม นะครับองค์ใหญ่มากครับ ฝังพระประจำวันเกิดไว้ทั้งเจ็ดวันนะครับ แล้วจปรซ้ายฝา ข้างล่างจะเป็นทรงครุฑ ตรงกลาง เป็นรูป ทรงเดียวกับ ยอดขุนพล นะฮะ แต่ ไม่ใช่ยอดขุนพล เป็นทรงเดียวกันพระประเภทอย่างนี้ ท่านสร้างมาเยอะมากครับ หมายรูปทรงอย่างนี้นะครับ ข้างบนจะเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ฐานชั้นที่หนึ่งข้างล่างเป็นขาโต๊ะขาสิง ฐานที่สองก็เป็นขาสิง แล้วก็ ฐานชั้นที่สามจะติดรองรับ สมเด็จสามเหลี่ยมข้างบนเลย นะครับ ทรงอย่างนี้ ทรงประเภทอย่างนี้นะครับ สำหรับองค์กลางที่อยู่ในซุ้มนะฮะประเภทอย่างนี้ท่านสร้างไว้หลายเนื้อแล้วหลายพิมพ์ เล็กกว่านี้ก็มี นะครับ พระประเภทอย่างนี้ เป็นพระที่ไม่ฝังเพชรฝังพลอยก็มีเยอะ ก็มีเยอะครับ ถ้าฝังเพชรฝังพลอยท่านจะ ประณีต ให้ช่างเขาทำอย่างประณีตประดับประดาไว้สวยงามมาก จะฝังก็ฝังได้ลึกยิ่งกว่านั้นก็ฝังตะกรุดทองคำ ข้างบนสองดอก ข้างล่างสองดอก นะฮะ พระองค์นี้ เสด็จพ่อเจ้าสร้างไม่ใช่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยสร้างพระ ถ้าผมจำไม่ผิดสองรอบ ซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ต่างๆนั่นนะฮะมีเยอะ สร้างไว้เยอะ อยู่ที่ผมก็มีอยู่เยอะ เยอะคือหมายว่าไม่ใช่เป็นร้อยนะฮะ มีเป็นสิบสิบองค์ฮะประมาณรวมๆแล้วสักสี่ห้าห้าหกสิบองค์ นะครับ เพราะฉะนั้นพิมพ์นี้ ผมใส่ตู้บูชาไว้ครับ ใส่ตู้บูชาไว้นะครับ ใส่ในตู้ ใหญ่แล้วก็มีตู้เล็ก เอาพระองค์นี้ใส่ในตู้เล็กกระจกไว้อีกทีหนึ่ง พระจึงไม่บอบช้ำแล้วก็ สวยงามมาก นะครับให้ดูข้างหลังอีกครั้งนะครับ ละเอียดมากครับ สร้างละเอียดมากประณีตมาก มีหมุดทองคำมีเพชรพลอยฝัง เรียกว่าฝีมือประณีตมากนะครับ จะเรียงเพชรก็เรียงได้สัดส่วนสวยงามนะครับ รอบรอบรูปเหมือนของท่าน ล้อมรอบด้วยเพชรนะฮะแต่ตะกี้ผมบอกเป็นเพชรสีสีฟ้าความจริงผมพูดผิดขอโทษครับเป็นเพชรยอดตองครับ ยอดตองยอดตองอ่อนนะครับ สวยครับ สวยมาก นี่แหละครับที่ผมเล่าให้ฟังว่า สีประจำของพระองค์คือสีฟ้านี่แหละครับ พระองค์นี้ชัดเจนมาก เนื้อเป็นสีฟ้านะครับเนื้อเป็นเนื้อผงสีฟ้าบ้านพวกเนื้อว่าน สวยมากมากสวยงามมากครับ สวยงามมากเลยนะครับ ให้ดูข้างหน้าอีกครั้งเดี๋ยวจะผ่านนะครับ ผมเชื่อว่าตาดีๆต้องไปเจอแน่นอน องค์เนี้ยถ้าผมจำไม่ผิด ผมได้มาแถววัดมหาธาตุวัดมหาธาตุท่าพระจันทร์เนี่ยแต่เกินเกินสี่สิบปีแล้วครับ เกินสี่สิบปีแล้วพอผมออกจากราชการมาเนี่ยประมาณปีหนึ่งเก้าหรือสองศูนย์อะไรผมไม่แน่ใจ ออกมาแล้วก็มาอยู่ภูเขาลูกนี้เมื่อยี่สิบสองมกราคมสองศูนย์นะครับ เป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ทรงแหวกม่าน ม่านก็เป็นสีชมพูนะฮะอ่าเป็นเพชรสีแดงม่านนะข้างบนนะครับ ให้ดูข้างหลังอีกครั้งเดี๋ยวจะผ่านนะครับ ให้เห็นรูปพ่อปิยะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะผ่านเลยนะครับ โอเคนะครับ